สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ เอ่อ อ่ะก็ นี่นะท่าน มีพัสดุส่งมาถึงนะทุกท่าน นัยโพธิเนาะ นะมีอยู่ ชิ้นหนึ่งนะที่ผม จ่ายเงินปลายทางก็คือชิ้นนี้นะทุกท่าน ชิ้นนี้เนี่ย ผมสั่งมาทั้งหมดห้าร้อยนะห้าร้อยชิ้น ห้าร้อยตัว นั่นก็คือน็อต นะครับ เออเดี๋ยวเราค่อยดูว่าน็อตอะไร มาเปิด อ่ะเดี๋ยวจะแกะอันนี้ก่อนก็ได้ก่อนแกะน็อตผมก่อนก็ได้ อันนี้เป็นน็อตอะไร น่าจะสุดท้ายแล้วทุกท่านน็อตนี่ผมน่าจะไม่ได้สั่งแล้ว น่าจะครบทุกน็อตแล้ว อ่ะนี่แล้วท่าน ห้าร้อยตัว พวกเขาใส่เป็นถุงแบบนี้เนาะนึกว่าเขาจะขายเป็นกิโล ว่าจะเอาพันตัวนะ แต่เอาแค่ห้าร้อยก่อน ก็คือเขาขายเป็นถุงแบบนี้เนาะ ถุงหนึ่งน่าจะหนึ่งร้อยตัวนะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย อืมนี่ทุกท่านมันก็เป็น น็อตสำหรับยิงไม้ฝานะทุกท่าน เออถ้าใส่ถุงแบบนี้น่าจะใช้ดีนะ อืมน็อตสำหรับยิงไม้ฝาแบบมีปีกนะ เอ่อน็อตยิงไม้ฝาเนี่ยผมสั่งมาทั้งหมดสามรุ่นนะทุกท่าน นะครับรุ่นรุ่นยาว เอาไว้สำหรับยิง จุดไหนที่มันต้องใช้ยาวๆ นะแล้วก็แบบกลางนะแล้วก็แบบ ที่เรายิงไม้ฝา ใช้เยอะที่สุดก็คือแบบนี้นะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมสั่งมาทีละร้อยตัวสองร้อยอันนี้ผมสั่งไปเยอะเพราะต้องใช้เยอะ อันนี้น่าจะไม่พอหรอกนะ น่าจะต้องได้สั่งเพิ่มนะทุกท่านเพราะว่าห้าร้อยตัวเนี่ย น่าจะไม่เสร็จนะบ้านสองหลัง นั้นน่าจะต้องมีมีพันกว่าตัวนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยสั่งอีกทีนึง นะครับน็อตสำหรับไม่หรือไม่ก็ถ้าใช้ตัวนี้หมดแล้วไปซื้อตามร้านเอาก็ได้มัน นิดหน่อย นะครับ เอออันนี้กี่บาทไม่รู้เดี๋ยวไปดูในแอปก่อนว่ามันกี่บาท อ่าต่อไป กล่องนี้ของ ที่คุณแม่วารุณีส่งมานะเหมือนที่ผมบอกอะไรก็จะมียารักษา อาการผิวหนังของลุงศาสตร์เนาะ แล้วก็มีพวกสบู่พวกอะไรต่างๆนะท่าน ไม่ต้องแกะเนาะเดี๋ยวให้เอาไปแกะที่ บ้านลุงศาสตร์แล้วกันแต่ว่า น่าจะใช่เลย นะครับน่าจะใช่ของลุงศาสตร์อะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันท่านก็ไม่ได้เขียนระบุว่าเป็นของลุงศาสตร์นี่ท่านก็เขียนระบุมาว่าเป็น อของนายโพธินะ แต่ว่าผมเดาน่าจะเป็นของลุงศาสตร์แหละ เอาไว้ให้ลุงศาสตร์ดูก่อนพร้อมๆกัน ต่อมา ต่อมาก็นายโพธิเหมือนกันนะท่านนี้หลังนี้ นายโพธิเหมือนกัน จากผู้ใหญ่ใจดี ส่งอะไรมา เกะลุ้นพร้อมๆกัน โอ้ โอ้คือสิ่งที่ใช่เลย โรบัสต้า เบอร์ดี้ หนึ่งในใจคุณ สองห่อใหญ่ นะ โอ้โหของดี กราบขอบพระคุณครับผม นี่คือสิ่งที่ ทุกคนชอบกิน นะทุกท่านโอ้ ขอบพระคุณมากๆครับผม อ่ะก็ขออธิบายอย่างนี้นะท่านกาแฟนี้ผมจะ ไม่นำไป วางเอาไว้ที่หน้างานทั้งซองทั้งห่อ ผมจะนำไปเฉพาะ พอกินนะฮะอย่างเช่นวันนี้ มีทีมงานก็คือ มีวิศวะแล้วก็สามารถแล้วก็ ลุงศาสตร์ผมก็จะเอาไปหกห่อ วิศวะ ตอนเช้าหนึ่งห่อตอนเที่ยงหนึ่งห่อ สามารถตอนเช้าหนึ่งห่อตอนเที่ยงหนึ่งห่อ แล้วก็ คนบ้าเห็ดด้วยเนาะแล้วก็ โอ้ทั้งหมดต้องเอาไปแปดห่อนะ ต้องเอาไปแปดห่อต่อวันนะฮะ ต้องเอาไปแปดห่อต่อวันหนึ่งหนึ่งซองเนี่ยมันมีทั้งหมดหกสิบซอง หกสิบซองนะ โอเคเอาไปวันละแปดห่อ นะฮะ เออจะจะเอาไป ทีละนิดเอานะท่านจะไม่เอาไปเยอะเพราะว่าถ้าเอาไปเยอะเนี่ยชาวบ้านเขามักจะมานั่งกินจนหมดภายในวันเดียวสองวันเลย นะบางทีก็ไม่มีชาวบ้านหรอกเขานั่นแหละนั่งกิน อย่างอย่างเช่นวิศวะอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีเยอะเขาก็จะนั่งกินอยู่อย่างนั้นกาแฟเขาไม่ กินเหมือนน้ำเปล่าอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เออนั่งกินชงกินอ่ะผมเคยทดลองดูแล้ว นะครับกินกาแฟทุกๆชั่วโมงเลยนะครับตอนที่มันมีเยอะนะลองทดสอบเอาวางไว้อ่ะแป๊บเดียวหมดสามวันหมดห่อหนึ่งเนี่ย วันสองวันหมดเลย นะฮะ ผมก็เลยถ้าเกิดมีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเนี่ยผมขอกักเอาไว้นะแล้วก็เอาไปเท่าที่ให้กินได้ก็พอ กินเยอะแล้วมันก็ไม่หลับไม่นอนนะท่าน เออ เสียสุขภาพซะเปล่า นะเอา เอาไว้กินเท่าที่จะทำงานก็พอต่อมา ลังนี้นะทุกท่าน หลังนี้ก็มาถึงนัยโพธิเหมือนกัน นะครับ อ่าอันนี้เป็นเป็นเหมือนกล่องเครื่องมือนะ เป็นเหมือนกล่องเครื่องมือนะทุกท่านไม่แน่ใจว่าคืออะไร อ่านดูแล้วข้างหน้ามันก็ไม่มีมันก็ไม่มีว่าเขียนว่าเป็นอะไรนะ ก็ขออนุญาตแกะดูก่อนนะทุกท่าน เป็นเหมือนลังเครื่องมือ สักอย่างหนึ่ง นี่ นี่เป็นเหมือนลังเครื่องมือนะ โอ้มันคืออะไร ท่าน ทนใช้ดีประหยัดดี มันคืออะไร มีรูปหุ่นยนต์ด้วย นี่ โอ้โห ปืนลมเฟอร์นิเจอร์ งานตกแต่ง บรรจุหนึ่งเครื่องใช้ยิงตะปูลวดยิง โปรดศึกษาคู่มือก่อนใช้ อือหือ ขออนุญาตเปิดชม ของด้านใน นะทุกท่านมี น้ำยา น่าจะเป็นน้ำยาสำหรับใส่ ตรงรูแม็กเพื่อป้องกันสนิมแล้วก็มี ไขควงมีน็อต อืมปืนยิงลม ทุกท่านเอาไว้ทำงานเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำงานทำแคร่ โอ้ เจ๋วเลย ใช้ยังไงเดี๋ยวไปศึกษาดูก่อน โอ้ โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงใส่ตรงนี้นะท่านตะปู โอ้เจ๋วเลย ใส่แล้วก็ล็อกอย่างนี้ โอ้มันใส่ตะปูยิง เหมือนที่เขายิงอ่ะ โอ้เป็น โอ้แจ๋วดีนะทุกท่าน ใส่ เดี๋ยวไปหาวิธีศึกษา ศึกษาวิธีการใช้งาน อืม โอ้มีตัวล็อกด้วย มีตัวล็อก safety มี safety ด้วย โอ้ สมมุติผมเป็นลมแล้ว อืม อ่ะ ก็อันนี้เป็นปืนยิงนะทุกท่าน เป็นปืนยิงแม็กนะฮะเป็นปืนยิงตะปูนะทุกท่านสำหรับใช้กับปั๊มลมนะฮะ สำหรับใช้กับปั๊มลมนะทุกท่าน อ่า เอฟ ซี ก็คงจะงงเอ๊ะใช้ปั๊มลมที่ไหน ยังนะยังยังยังนะท่าน ยังนะครับเออ ก็เดี๋ยว รอดูอีกต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกท่าน อ่า เดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับวันนี้เนี่ยให้ให้ให้เห็นไปก่อนว่า มี แม็กอ่ะเขาเรียกว่าปืนยิงเนาะ ปืนยิงตะปูนะทุกท่าน ปืนยิงตะปู ซึ่งผมก็ยังไม่เคยใช้แหละ นะครับปืนยิงตะปูนะครับ เออสำหรับยิงตะปู ทำพวกเฟอร์นิเจอร์พวกแคร่พวก งานไม้อะนะเราโดยโดยที่เราไม่ต้องไป เอ่อตอกตะปูทีละเล่มสองเล่มเหมือนที่เราเคยทำ โอเคนะทุกท่านก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ ข่าวดีมากๆเป็นอุปกรณ์ที่ยังไม่มีแล้วก็ใฝ่ฝันอยากมี มานานแสนนาน นะวันนี้มีแล้วนะทุกท่าน ก็อ่ะ ขออวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทั้งสองท่านสามท่านเนาะส่งกาแฟมาให้แล้วก็ของคุณแม่วารุณีนะ ส่ง เอ่อ ยารักษาโรคนะยารักษาผิวหนังให้กับลุงศาสตร์เนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่ออกนามนะ ส่งสิ่งนี้มาให้นะท่านปืนยิงตะปู นะครับแล้วก็กาแฟเนาะก็ขอให้ทั้งสามท่านแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับสาธุครับผม